ครับตอนนี้ มีโอกาสได้มา เอาข้าวปลูกมาครับน้าทามเบิ่งทางไปครับ ทางนี้ น้ำครับเบิ่งน้ำ สีมาบอกวิธีการใช้ โฟร์วิวและประโยชน์ของรถ โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เบิ่งทางเนี่ย ห้อยรถผมที่ไปมาแล้วครับไปทั้งไปหลายรอบแล้วล่ะ และครับ ตัวนี้เป็น Isuzu TFR ครับเกียร์ 4 wheel อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ใส่แค่ 4 High ครับพอ บ่ต้องใส่4 Low มันบ่ได้อันนี้หนักครับ ไฟก็จะขึ้นครับพอเขาเข้าครับ ถ้าครับสองธรรมดาบ่ขึ้นครับครับที่ไฟจะขึ้น ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตำแหน่งมัน CH ครับ CH โอเค เข้าเกียร์หนึ่งครับ เบิ่งครับไปได้บ่ครับ ทาง น้ำครับแล้วครับ สวมล้อครับ ครับ ต้องเป็นโฟร์วิวอย่างเดียวครับไปได้ครับ น้ำครับ ครับพื้นที่ สั้นเลยครับ หอยรถผมที่ไปมาไปได้ครับ แบบนี้ถ้าขับเคลื่อนสองล้อธรรมดา ไปบ่ได้ครับ ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเบื้องตอนขากลับอีกทีนึงครับตอนนี้เอาข้าวปลูกมา ครับ ครับต่อจาก ที่เมืองหันครับ ข้ามน้ำมาแล้วพื้นที่นาปังครับ น้ำท่วมเบิดงานนี้ ครับ เจ้าข้าวปลูกมา ครับหมดแล้ว ผมได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้หมดแล้ว โอ้นครับ น้ำขุดครับมัน เป็นสีอะไรครับพื้นที่หน้าปัง จากน้ำท่วม ส่วนนี้ยังไม่ได้ทางหญ้าทางใดออก เดี๋ยวจะมาทางอีกทีนึง นะครับน้ำยังไหลๆครับแล้วก็เฮ็ดเกลื่อนครับรอให้น้ำลดลงครับ ที่เห็นน้ำปังเกลื่อน นี่แหละครับ พื้นที่เฮ็ดนาปัง ครับ ขากลับ นี่ครับ ตอนนี้ใส่ขับสองครับ ตอนนี้สอง เบิ่งครับ นี่ ขับสอง เอาใส่ขับสี่เลยครับ เพื่อถ้าติด ถ้านิ่งแล้วไปบ่ได้ครับ การใส่ขับสี่ นี่ครับ เบิ่งน้ำครับ ลานไปนี่ละ ไป ตัวนี้ ครับ เบิ่งครับ เหยียบตรงกลางจริงๆ ครับ ลองกินเลย เบิ่งนะครับ น้ำ เบิ่งครับ ผมล้อรถครับ ครับ นะครับ ถ้าขับสองธรรมดานี่ ไปบ่ได้ครับ วันนี้ ข้อดีของการมีรถโฟร์วีลครับ ไว้ใช้งานสบายครับ ไปได้ทุกที่ทุกหม่อง ตรงนี้เป็นออโต้ล็อกครับ บ่มีฟรีล็อกครับ บ่ต้องลงไปปลดครับ ตัวนี้ ออกมากับรถ การสิปลดล็อกฟรีล็อกก็ต้องถอยหลังก่อนครับ นี่ครับ นะ ของแม่ นี่ ปลดครับ ปึ๊บ สอง ครับ ครับ